อุ้ยดึงดึงดึง กระโหอุ้ย อาโทปาโทปาโทปาโทเซียนกาบน้ำกระจาย อู้กระโหใหญ่ไว้ว่าท่านมาเอ้ยตัวใหญ่เห็นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วเป็นยังไง โอ้โหตัวใหญ่มาละมากเลยครับ ขึ้นมาแล้วครับดำปึ๊ดเลยอู้ดูหัวเอาไม่ได้เอาไม่ได้เลย มีซ้อนแหมีซ้อนแหอีกนะครับ โอ้โห เฮ้ย
ตัวใหญ่นี่
อย่าบอกว่าไปเลยนะ
โอ้ยยังอยู่ยังอยู่
เอ้ยยังอยู่อยู่เหนือนิดเดียวอุ้ยกระโหครับตัวนี้ดูครับดูหัว ดูหัว ขึ้นเรือไม่ได้ต้องดูโอ้ยตรงนี้เซียนเนิร์ดกำลังไปช่วยครับเซียนเนิร์ดกำลังไปช่วย ขึ้นมาแล้วเซียนเนิร์ดกำลัง ขึ้นมาแล้วเป็นยังไง เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับ เป็นยังไงครับดูครับ อุ้มขึ้นมาแล้ว น่าจะเหนื่อยแล้วครับโดนแหหนักด้วยนะครับ แห3ผืนครับผืนละ6กิโล6 38ครับน่าจะเอาเหนื่อยแล้วปลาน่าจะเหนื่อยแล้วน่าจะเอาได้ครับดูแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับ หนักก็ปลาหนักแหด้วยนะครับแห3ผืน4ผืน4 6 24 20กิโลครับถ่วงปลาลงไปครับน่าจะเอาอยู่แล้วครับพี่น้องงัดขึ้นมาแล้วเรียบร้อย อู้หูเอ้ยอ่าเอ้ย เป็นยังไงเซียนกาบยกมือ อันยังไงเป็นไงเซียนกาบของเรา ประมาณกี่กิโลครับมาดูกันมาลุ้นกันนะครับผม ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วโอ้โหตัวใหญ่จริงๆครับพี่น้องเพิ่งเคยเจอครับโอ้โหขนาดนี้ป้าโถ โอ้โห ใหญ่จริงครับใหญ่จริง โอ้โห ป้าโถ อุ้ยพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
เขาเข้ามาเนี่ยเขายังบอกแค่60ถ้า100 โลจริงถือหน้ากู กูซื้อเองก็ได้ด้วยเดี๋ยว
โอ้โหน่าจะมี60น่าจะมี60นะครับ ยกกลางด้วยนะครับดึงกลางด้วยนะครับ ป้าดกระโหนะครับผมดูครับไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ยโอ้ยพี่น้อง ป้าโตโอ้ยขึ้นไปแล้ว โอ้โห ไป ดูครับกี่กิโล กิโลครับ ตีกลับแล้วครับตีกลับแล้วตาช่างตีกลับ น่าจะ60 64 63 63กิโลครับไปครับ ฮึบ ฮึบ ยังไงครับ ไปเลยครับโอ้โห เจ้าของ ตัวนี้ก็เป็นของเซียนกาบนะครับผมกระโห้ไทยไซส์65กิโล